สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Kruewan ค่ะ หมอนวดบำบัดเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้ลูกค้ามาจาก TikTok ค่ะ ก็อาการที่เป็นนะคะ ลูกค้าจะเป็นอาการที่ว่า
ปวดขาปวดสลักเพชรปวดหลังลงมาเนี่ย
ปวดขาปวด
ก็พอมานวดก็ดีขึ้นนะคะ
อืม อืมก็คือ
อาการดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นจากตอนที่เคย
ค่ะ ใช่ลุกไม่ได้เดินไม่ได้
อืม
ตอนนี้ลุกขึ้น พอลุกนั่งก็ลุกได้
อืม
เออ ก็ดีขึ้น
จ้ะแล้วก็เพราะว่ามันสะคือสะคืออาการที่เป็นสะสมมานานนะคะ
สะสมมานาน ค่ะ
อันนี้ก็
ก็พอมานวดรอบแรกค่ะ รอบแรก
เออเป็นครั้งแรกเลยมาจาก
อ่า
TikTok เนาะ
ใช่ค่ะใช่
TikTok ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณ TikTok นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณพี่ด้วย
ค่ะ
คืออันเนี้ยคุณพี่ก็ต้องเข้าใจว่าเราอะเป็นสะสมมาเยอะ แต่คือตอนเนี้ยคือเขาดีขึ้นเยอะ
ใช่
ใช่จ้ะ
ใช่ค่ะใช่
ก็คือต้องมีการบริหารตัวเองด้วย
ใช่
แล้วก็
เราต้องออกกำลังกาย
อืมค่ะคุณพี่น่ารักมาก ขอบคุณมากนะคะ
<laughs>
คุณพี่มาจากไหนคะเนี่ยจ้ะ
มาจากสายไหมค่ะ
สายไหมค่ะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
อืมค่ะ ยังไงขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ TikTok ขอบคุณคุณพี่ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ